เฮ้ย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 
เราก็ไม่อยากเห็นคนที่เรารู้สึกดีๆด้วยเนี่ย ต้องไปเจอสิ่งร้ายๆกับในชีวิตอีก
แซ่บหลังกอง วันนี้เราพาทุกคนมาบุกกันที่กองถ่ายทำละครเรื่องเลือดกากี ละครแนวพีเรียดดราม่าที่เข้มข้นมากๆ คุณผู้ชมไม่ควรพลาดในทุกๆฉาก และฉากในวันนี้ที่เราต้องเรียกว่าเป็นฉากบู๊ของคุณมาโนดที่รับบทโดยพี่เขตต์ ฐานทัพพระเอกของเรา ที่ต้องมาช่วยตลับที่รับบทโดยสาวเบนซ์ปุณยพรที่กำลังถูกกดน้ำจากบ่าวรับใช้ของคุณชาญทิพย์
สี่สามสอง
เฮ้ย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 
สี่สามสอง
ทำไมทำแบบนี้ต้องการอะไร
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
ฉันจะจับส่งทางการ
มีคนจ้างฉันมา
ฉันถามว่าใคร
ลูกสาวคุณภาวาทิต คุณหนูทานทิพย์จ้า
ซีนนี้นะคะก็จะเป็นซีนที่เหมือนกับไม่นี่แหละออกจากพระนครแล้วก็จะไปตั้งต้นกับชีวิตตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่เจอกับคนที่เรารักอีกแล้วเลยก็เหมือนเป็นการสั่งลาครั้งสุดท้ายแล้วอะแบบไม่เหลือแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ารันทดมากเรื่องนี้คือรันทดจริงๆแล้วก็สมบุกสมบันมากสภาพอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันแต่ว่าเบนรับช่วงต่อไปให้นาตาลีนะจ๊ะ นะจ๊ะแน่งน้อยเอาไปนะจ๊ะแน่งน้อย แน่งน้อยไปทำงานบ้างนะ
ถือว่าเป็นฉากแอคชั่นผสมกับซีนอารมณ์ที่ดูแล้วเศร้ามากๆเลยนะครับสาวเบน และนอกจากสาวเบนแล้ว เดี๋ยวเราลองไปคุยกับพระเอกกันบ้างดีกว่าว่ารู้สึกยังไงกับฉากนี้
มันเป็นซีนที่ที่เราตัดสินใจว่าคือระหว่างตลับกับทานทิพย์เนี่ยอยู่แทบจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้นะเขาเป็นเขาเป็นคู่ปรับกันแบบอย่างดุเดือดมากๆก็เลยตัดสินใจว่าเราอ่ะ ให้เงินตลับไปตั้งตัวคือให้เขาไปมีชีวิตใหม่ดีกว่าเราก็ไม่อยากเห็นคนที่เรารู้สึกดีๆด้วยเนี่ยเอ่อ ต้องไปเจอสิ่งร้ายๆกับในชีวิตอีกเพราะชีวิตเขาเท่าที่เรารู้จักเขามาเนี่ยชีวิตเขามันน่าสงสารมากพออยู่แล้วเราก็ไม่อยากให้ไม่อยากให้เขาต้องไปเจอเรื่องร้ายๆในชีวิตเขาอีกแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์หลังจากนี้การแยกจากกันครั้งนี้ระหว่างตลับกับมาโนชจะเป็นไงต้องติดตามชมกันดูครับ
ถือเป็นสายเปย์เหมือนกับพี่เขตชีวิตจริงเปย์มากขนาดนี้ปะเนี่ย และนี่ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนของความสนุกของแซ่บหลังกอง คุณผู้ชมสามารถติดตามละครเรื่องเลือดกากีกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา หกโมงเย็นและเวลา สี่ทุ่มสิบห้าที่ช่อง แปด กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด และสามารถติดตามความสนุกของเบื้องหลังกองละครได้ที่เพจช่อง แปด นะจ๊ะ